ก็เพียงบาทเดียวกับที่เตือนใจ
เพลงนี้ให้แม่
แววตา
อ๋อ
เพลงนี้ให้แม่นะคะ
ซึ้งมากเลยนะคะคุณแม่อยากรู้มากเลยตอนเด็กๆพี่ตั๊กเป็นไงบ้างดื้อไหม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไม่ดื้อค่ะแต่เขาเป็นคนไม่ค่อยไปสุงสิงแต่ติด
ล้อม
อืมอ๋อติดเพื่อน
เพื่อน ติดเพื่อนมากอื
อืม
นี่
ม
คุณแม่เขาไม่เคยตีพี่ตั๊กเลยนะยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมไม่เคย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ
ตีนะ
ใจดีมาก
อ่า
แค่กระทืบ
คุณผู้ชม
ไม่ถึงกับกระทืบนะเขาล้มไปเองอ่ะ
โอ้
เขาเสกเขาเสก
ใช่เขาก็ลงไปเอง
ทุบแบบนี้ค่ะแม่ไม่เคยตีแม่จะใช้กำปั้นทุบ
กำปั้นเลยครับ
ค่ะ
วันนั้นไปเที่ยว
ค่ะ
เออ
ลอยกระทงแต่แม่เขาบอกเคอร์ฟิวก็คือห้ามเกินสี่ทุ่ม
อืม
อืม
นี่กลับสักเที่ยงคืนเลยแม่เปิดบ้านรอไว้เลยแล้ว
อายุเท่าไหร่
เออ
รู้ชะตากรรมเดินเข้าบ้านเหมือนเดินเข้าบ้านทรายทองเลย
ร้อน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 
เสียวสันหลังอะ
รู้เลยว่าเดี๋ยวเดินเข้าไปนะจะต้องเจออะไรรู้เลยแล้วก็ไม่ผิดค่ะพอเข้าไปก็จะปบตบตบตบ
คือเราเลี้ยงลูกคนเดียว ถ้าเราไม่ไม่ไม่ทำแบบนี้เขาก็จะไม่กลัวเรา
อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่าเราต้องทำงานเยอะ ถ้าเราไม่โหดถ้าเราไม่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 
ไม่ดุ
ไม่ดู
ไม่เด็ดขาดไม่ดุเขาก็จะไม่ไม่
ค่ะ
ไม่ฟังไม่ฟังใช่
ไม่กลัวเราไม่ฟังเรา
ขนาดคุณแม่โหดขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
พี่ตั๊กยังหนีออกจากบ้านค่ะไม่ใช่
เนอะ
หนีไปไหน
ครั้งเดียวนะคะสองครั้งตอนป หก ค่ะพี่หนูแม่ม
เพื่อนเนี่ยจะโดนทำโทษหน้าเสาธงและเพื่อนกลัวไอ้เราความที่สงสารเพื่อนแล้วติดเพื่อนไง
ค่ะ
รักรัก
ไปเป็นเพื่อน
เพื่อนชวนหนีด้วย
เพื่อน
กัน
ก็เลยไปกับเพื่อนเลยเด็กผู้หญิงหกคนเนี่ยออกจากบ้าน
ไปเป็นเพื่อนกัน
ไปไหนไป
ไป
เออไป
ไหน
ไหน
ไหนอ่ะ
ก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกไปอีกอำเภอหนึ่งไปอยู่อำเภอรู้สึกจะเป็นอำเภอบรรพตพิสัยไปอยู่วัดกัน
แม่เป็นคนดุขนาดนี้แล้วพี่ตั๊กไม่โดนทำโทษชุดใหญ่เหรอครั้งนั้นหนีออกจากบ้านเนี่ย
พอกลับมาปุ๊บเนี่ยยายกับตาพาคือบ้านเราจะมีสองหลังแต่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
ยายพากลับไปเก็บบ้านในเลย
กลัวว่าแม่จะตีเพราะแม่ตีแน่
กลัวว่าแม่จะตี ตีแน่นอนอ่า
เอออย่าใช้ว่าตีกระทืบดีกว่า
กระทืบ
ครั้งแรกคือยังไม่เจ็บตัวยังไม่แบบไม่พอใจ
ยังไม่หาย
ไม่หลับจำ
ครั้งที่สองไปไหนรู้ไหมคะ
ไปไหนคะ
ไปไหน
ตามหาดาราในดวงใจ
ฉันอายนะ
เล่าเลยดาราคนนั้นคือ
พี่นิดเอาละ
ไปตามหาที่ไหนเข้ามายังไง
โอ้ตอนนั้นอยู่ประมาณมสองมสามโอ้ขโมยสร้อยนาคแม่ไป เอาไป
ใช่
กะจะแบบ
ขายได้มาสามร้อยบาทตีตั๋วรถทัว้ร์นะเอ่อเที่ยวเช้าสุดประมาณตีห้าหกโมงเช้านั่งมาคนเดียวมากรุงเทพเลยแล้วก็ไปฉีกที่อยู่อะในดาราภาพยนตร์
โอ เออ
ฉีกที่อยู่บ้านพี่นิดอรพันธ์
แล้วไงแล้วก็นั่งแท็กซี่
พอพอนั่งรถทัวร์มาลงหมอชิดแล้วก็มาต่อแท็กซี่แล้วหนูก็บอกว่าลุงคะเนี่ยไปตามที่อยู่นี่เลยบอกให้ลุงแท็กซี่ดูนั่งตั้งแต่เช้ามาเจอตอนห้าโมงเย็นไปเจอคุณพ่อพี่นิดเดินมาออกมาหาใครลูกอ่ะหนูมาหาพี่นิดค่ะคุณพ่ออะไรเงี้ยอ๋อนิดไม่อยู่หรอกลูกนิดไปทำงานต่างจังหวัดอูร้องไห้เลยไม่รู้อาจจะอยู่ที่บ้านก็ได้แล้วฟอร์มว่าพี่
สรุปไปที่ไม่ได้อยู่
นี่เขามาร้องไห้ในรถแท็กซี่ไง
เออเออ
ลุง หนูไม่มีที่จะไปแล้ว
โอ๊ยตายแล้วขนาดนั้นเลย
แล้วลุงพาไปไหน
ไม่กลับบ้านล่ะ
แล้วลุงเขาก็ดีดีอะไรเงี้ยบอกว่าเอ้าแล้วไม่มีใครในกรุงเทพเลยหนูไม่รู้จักใครแล้วในกรุงเทพไม่มีญาติสักคนเลยแกก็เลยพาพี่เนี่ยไปนอนบ้านแกแต่แกดูแลหนูดีมากทำกับข้าวกับปลาให้ทาน
ซ่ามาก อืม
เพราะว่าคุณ
แล้วแกก็มีลูกสาวรุ่นเดียวกับเราพอดีเลย
รุ่นเดียวกันอ่า
แล้วเมียของแกเนี่ยหนูจำหน้าติดตาเลยค่ะเมียแกจะหน้าเหมือนพี่น้อยโพงามนะ จริงๆแล้วแกดูเลยเนี่ยแล้วแกก็ถามถ่ายบ้านอยู่ไหนไงเอาเบอร์โทรศัพท์มามีไหมมีเบอร์ไหมอะไรเงี้ยแล้วโทรไปที่บ้านหนูเจอคุณยายรับก็นัดแนะมารับหนูที่หมอชิด
อย่านะ
พี่นิดรู้เรื่องอย่างทุกวันเนี้ย
รู้แล้ว
แล้วแล้วเคยเจอคุณพ่อพี่นิดไหมหลังจากนั้น
โอ้พี่แบบว่าพอหลังจากนั้นนะเป็นสิบสิบปีเลยนะ
เจอ
ค่ะ
จนพี่มีลูกมีผัวแล้วเนี่ยแล้วได้มาเจอคุณพ่ออะฮะฉันจำพี่ได้ท่านเดินมาหาพี่เลยตากเป็นยังไงบ้างลูกโอ้โหเราน้ำตาไหลเลยอะคิดไม่ถึงว่า
ร้องไห้
พ่อจะจำได้ว่ามีเด็กตัว้ดำๆไปเกาะลูกกรงบ้าน
จำได ครั้งนี้ตีไหมครั้งนี้ตีไหม
ก็ไม่ได้ตีเหมือนกันเพราะยายไปรับ
อ๋อ
รับเสร็จก็เอาเข้าบ้านอีกอ่ะ
อ๋อ แม่ก็หายโกรธพอดีไงได้เวลา
เอาเข้า
ยายก็จะ
พัก
อุ้ย
ดูแล
เขาเขาเขาจะไปอยู่
หายโกรธอะไรไม่คุยกับพี่เป็นปีๆเลย
ไม่หายเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยเมียตลกเนี่ยนะคะเขาเดิมทีเขาเป็นคนชอบร้องเพลงร้องเพลงสากลด้วยนะ
นี่
คุณแม่เป็นเจ๊ดัน
อ๋อ
ค่ะ
Each day I live,
อืม
I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day is yet unknown. ฮะนี่เป็นวัน
โอ้ยนี่
คนลุกประกวด
ไปประกวดสยามกลการเสร็จตอนที่ได้รางวัลมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าฮอต
ค่ะ
ได้รางวัลไหนอ่ะ
มาก
เอ่อ
ดีเด่นค่ะ
นักร้องดีเด่นตำแหน่งเดียวกับพี่เบิร์ดธงชัย
อืม
พี่พี่ตาก็ร้องเพลงเป็นอาชีพตั้งแต่อายุสิบสี่เลยแหละ
อืมบอกฮอตขนาดเดินสายวันหนึ่งอะห้าหกงานเลยจริงเหรอคะ
ครับ โอ้โหคืนคืนคืนหนึ่งร้องประมาณห้าหกที่
อืม
ร้องจนเข้าโรงพยาบาลเลย
ตั้งแต่
ไม่ไหวเหรอ
ตั้งแต่กี่
ตั้งแต่สองทุ่มยันตีสองไม่ได้พักเลยอ่ะ
พอร้องตรงนี้เสร็จปุ๊บอีกสิบห้านาทีแม่ขับรถมารอ
ใช่
มารอตรงบันไดพอลูกขึ้นรถปุ๊บแม่ก็ปื๊ดสิบห้านาทีต้องถึงอีกที่หนึ่ง
มืด
มีคนมาจีบเยอะไหมแม่
ตลอด
เยอะมาก
เฮ้
นะ
เยอะมาก
ยฮอตฮอต
เหรอเหรอแล้วแม่ให้จีบไหม
จริงๆแล้วแม่โมโหมากกว่านะ
ที่ใครมาจีบอะเหรอ
แม่ห่วงลูกสาว
ทำไมไม่จีบแม่อะไรแบบนี้
มีว่าห่วงลูกสาว
นางว่าหัวอยู่ครั้งหนึ่งคือมีแขกมารุ่มร่ามกับพี่ตั๊ก
ค่ะ
ทำไงไหมคะคุณแม่ลุยเลยค่ะ
ลุยไหมแม่
คุณแม่ทำไงคะตอนนั้น
ลุยยังไงคะ
ก็ไปกระชากคอเสื้อเลย
แซวไม่ดีใช่ไหม
ผู้ชายทั้งโต๊ะเลยนะมากันห้าหกคนแล้วก็แซวตักหน้าเวที
ว่า
คือแบบ อะไรเงี้ยแล้วแม่พี่นั่งอยู่ข้างหลังไงอะไรเงี้ยแม่พี่เดินไปกระชากคอเสื้อเลยอะไรเงี้ยมึงพูดอะไรกับลูกกูมึงขอโทษลูกกูเดี๋ยวนี้นะโวยวายกันลั่นร้านไงเจ้าของร้านเลยรีบมาเลยเนี่ยมามาพูดกับหนูอย่างเงี้ยค่ะอะไรพูดกับเจ้าของนะอะไรเงี้ยแต่คุณไม่ได้คุณต้องดูแลอะไรเงี้ยแม่หนูอ้าวนี่ลูกฉันเป็นผู้หญิงนะเว้ยมึงมาพูดกับลูกฉันนี่ไงเอ้าเอ๊ะนี่เป็นลูกจ้างนะอะไรเงี้ยต้องยอมสิวะอะไรเงี้ยบอกว่าเออไม่
ขอที อ๋อ
ทะเลาะกัน
คือทะเลาะกันลั่นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไล่ไล่หนูออกอะไรเงี้ยแม่หนูเออกูไม่ให้ลูกกูร้องที่นี่ก็ได้เออบอกเออแล้วมึงออกไปเลยทำไมทั้งลูกออกไปเลย ไล่เลย
จบเลย
ไล่
ตอนพี่ตั๊กคบกับพี่นุ้ยใหม่ๆเนี่ยนะคะโอ้โหคุณแม่ก็สั่งห้ามเลยถึงขั้นแบบว่าให้เลิกคบกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นนะคะยังไงตอนนั้นผิดใจกันด้วย
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเก็บไว้คุยช่วงหน้าดีกว่าพี่
อ่า